สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ พบกันในวันพฤหัสบดีที่ 2 ตุลาคมนะครับ สำหรับอีโต้บอลเต็งหลังจากนี้เนี่ยจะลงคลิปในช่องนี้เป็นประจำแล้วนะครับ ช่องเก่าจะไม่ได้ลงละนะครับ เพื่อนๆที่เคยติดตามกันก็เข้ามารับฟังกันได้เหมือนเดิม ส่วนสำหรับค่ำคืนวันนี้ยังเป็นศึกฟุตบอลสโมสรยุโรปนะครับ ผมเลือกหยิบมาคุยทั้งหมด 6 คู่วิเคราะห์วิจารณ์เพื่อการลงทุนในวันนี้ครับ มาทั้งคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วก็ยูโรปาลีก แล้วก็เช่นเคยครับไม่เกิน 3 ทุ่ม เพื่อนๆรอรับแนวทางที่เด็ดได้เลยนะครับ เดี๋ยวทีมงานคัดสวยๆส่งให้เข้ามารับได้เลย ตรงลิงก์ที่ผมจะปักหมุดไว้นะครับ ย้ำอีกครั้งว่าฟรีนะครับ ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เข้ามาร่วมสนุกกันนะครับ ส่วนกิจกรรมทายสกอร์ในวันนี้ทางช่องขอเลือกเป็นคู่เฟเยนูร์ดครับ จะเปิดบ้านพบแอสตันวิลล่าในศึกยูโรปาลีก ร่วมสนุกคอมเมนต์ทายสกอร์เพื่อรับเงินรางวัลง่ายๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับพวกเราไปเริ่มพูดคุยกันเลย สำหรับคู่แรกในวันนี้เป็นบอลสโมสรถ้วยเล็กของยุโรปยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ในเวลา 5 ทุ่ม 45 นาทีดินาโมเคียฟของยูเครนจะเปิดบ้านพบคริสตัลพาเลซจากอังกฤษนะครับ ซึ่งคู่นี้จะเล่นกันที่สนามกลางที่ประเทศโปแลนด์นะครับสำหรับคู่นี้ก่อนเริ่มเกมเนี่ยทุกเจ้ามองพาเลซเป็นต่อ ราคาเปิดอยู่ที่ประมาณ 0.75 ครับ บางโต๊ะเปิดต่อไป 1 ลูกเต็มๆครับ สูงต่ำเปิด 2.75 ทั้ง 2 ทีมนั้นยังไม่เคยพบกันมาก่อนครับ ตอนนี้ดินาโมเคียฟยังไร้พ่ายในลีกยูเครนรั้งรองจ่าฝูง ส่วนคริสตัลพาเลซไม่ธรรมดาครับ ตอนนี้ เป็นทีมเดียวแล้วนะครับที่ยังไร้พ่ายในศึกพรีเมียร์ลีก โอลิเวอร์กลาสเนอร์ก็ทำทีมดีจริงๆครับ มาดูผลงานของทางดีนาโมเคียฟกันก่อนครับ ไม่แพ้ใครมา 6 เกมรวด แต่ว่าสรุปเสมอมา 2 นัดในลีกแล้วนะครับล่าสุดบุกเสมอคาปาตี้ 3-3 ไม่ทำเงินมา 4 เกมติด ส่วนที่น่าสนใจน่าจะเป็นเรื่องสูงนะครับ นี่ออกสูงมา 5 นัดรวดแล้ว ส่วนผลงานในรังเหย้าของดินาโมเคียฟ 9 นัดหลังนั้นชนะ 4 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 2 นะครับ พวกเขาเนี่ยตกมาจาก รอบคัดเลือกทั้งแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ยูโรปาลีกนะครับ มีเปิดบ้านถล่มฮัมบรูนสปาร์ตันแพ้คาบ้านต่อปาฟอส ซึ่งในสุดท้ายปาฟอสก็ไปเล่นในรอบลีกเฟสได้นะครับ แล้วก็ยูโรปาลีกก็เปิดบ้านชนะมัคคาบีเทลอาวีฟ ส่วน 2 เกมหลังมีถล่มโปลิเซีย 4-1 แล้วก็เสมอกับอเล็กซานเดรีย 2-2 ครับ ในบ้าน 5 นัดหลังผ่านราคาได้ 3 ตายไป 2 แล้วก็ออกสูงมา 2 เกมติดครับ ส่วนทางฝั่งคริสตัลพาเลซไม่แพ้ใครมา 10 เกมติดแล้วด้วยกันนะครับ ล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะ ลิเวอร์พูลครับในศึกพรีเมียร์ลีก 2-1 ส่วนเกมนอกบ้านของทางคริสตัลพาเลซไม่แพ้ใครมา 4 นัดรวดแล้วนะครับ รอบเพลย์ออฟนั้นพวกเขาบุกเสมอเฟรดริกสตัดวันนั้นบุกไปต่อถึง 1.5 ก็เจ๊งตามต่อครับแต่ผลงานในลีกชนะรวดครับถล่มวิลล่าแล้วก็ชนะเวสต์แฮมกินเดิมพันมา2เกมรวด ออกสูงมา2เกมติดนะครับ สำหรับเกมในวันนี้แน่นอนถ้าดูจากชื่อชั้นดูจากฟอร์มพาเลสก็ดูดีเหมือนกันครับวันนี้ก็นำโดยชองฟิลิปมาเตต้าอิสมาลาซาและก็เจเรมี่ปีโน่ครับ ไตโต้แอบมองว่าไม่ง่ายเหมือนกันครับนี่คือนัดแรกในรอบลีกเฟส ดินาโมเคียฟถึงแม้จะเล่นที่โปแลนด์แต่สนามแห่งนี้พวกเขาก็เล่นมาเป็นประจำครับแล้วก็มีประสบการณ์ในทั่วยุโรปมาไม่น้อยวันนี้แนวรุกก็นำโดยวลาดิสลาฟ บลานูตามิกลาชปาเรนโกครับอีโต้มองว่าดินาโมเคียฟครับมีดีพอที่จะยันอยู่นะ ผมคิดว่าพวกเขาไม่น่าแพ้นะขอรองครับคู่นี้ คู่ต่อไปในเวลาเดียวกันขยับไปในศึกยูโรปาลีกนะครับนี่จะเป็นนัดที่2แล้วนะครับโรม่าจากอิตาลีครับเปิดบ้านพบลิวจากฝรั่งเศส สำหรับแอสโรม่าฤดูกาลนี้มาดีจริงๆครับหลังจากเปลี่ยนเป็นเจนเปโร กาสปิโรนีอดีตเฮดโค้ชของอาตาลันตามาคุมโอ้โหติดปีกเลยครับโรม่านั้นชนะ4แพ้1ในเกมลีกมี12แต้มครับส่วนลิวผลงานในลีกฝรั่งเศสยังกลางๆครับชนะ3เสมอ1แล้วก็แพ้2มี10แต้มคู่นี้เคยเจอกันครั้งหนึ่งเป็นบอลอุ่นเครื่องนะครับตอนนั้นโรม่าบุกชนะ 3-2 แต่ในศึกยูโรปาลีกยังไม่เคยเจอกันครับ สำหรับโรม่าตอนนี้ชนะมา3เกมติดนะครับลงสนามล่าสุดในเกมลีกก็เปิดบ้านชนะเวโรนา2-0ครับ ส่วนในยูโรปาลีกนั้นนัดแรกเก็บ3แต้มนะครับบุกชนะนีสจากฝรั่งเศส2-1ส่วนผลงานที่โอลิมปิกสเตเดียมตอนนี้ดูดีจริงๆครับฤดูกาลนี้ครับมีชนะโบโลญญามีพลิกล็อกคาบ้านต่อโตริโนแล้วก็ล่าสุดชนะเวโรนา 2-0 ครับ เกมยาว3นัดหลังผ่านราคาได้ถึง2แล้วก็ออกต่ำมา3เกมติดครับ มาดูทางฝั่งลิวกันบ้างครับเกมล่าสุดก็แพ้คาบ้านต่อลียง0-1ครับ ส่วนในถ้วยนี้นัดแรกก็เก็บ3แต้มได้เช่นกันแต่วันนั้นพวกเขาเจอทีมไม่แข็งนะครับเปิดบ้านเจอกับบรานของนอร์เวย์ชนะไป 2-1 จริงๆวันนั้นลิวก็ไม่ได้คมขนาดนั้นด้วยนะครับวันนั้นต่อบรานแค่1ลูกก็เลยไม่ทำกำไรนะครับส่วนผลงานเกมนอกบ้านของทางลิวไม่ดีสักเท่าไหร่ครับฤดูกาลนี้มีชนะนัดเดียวที่ถล่มลอริยอง 7-1 ที่เหลือ ไม่ชนะครับบุกเสมอแบรสแล้วก็ล่าสุดไปแพ้ลองถึง 3-0 ก็กินในเกมที่ถล่มลอริยองนะครับที่เหลือเจ๊งแล้วก็ออกสูงมา3นัดรวด ส่วนสำหรับคู่นี้เนี่ยทุกโต๊ะอยู่โรม่าครับค่อนข้างมั่นใจครับราคาออก 0.75 วันนี้โรม่าเนี่ยอาจจะต้องเช็คแค่ปาโลดิบาล่าคนเดียวครับแต่ที่เหลือทั้งอาเตมดอฟบิก มิเจซูเล่ลอเรนโซเปเยกรินีเบรนคริสเตนเต้นั้นพร้อมลงสนามนะครับส่วนทางลิวจากฝรั่งเศสของบรูโน่เจเนซิโอนั้นในรุกจะนำโดยโอลิเวชิรูจอมเก่านะครับทำเกมรุกร่วมกับมาเทียสเฟอร์นันเดสและก็เฟลิกซ์คอเรีย อีโต้มองว่าวันนี้น่าต่อไปที่โรม่าครับ ปีนี้มาดีจริงๆ โค้ชก็เก๋าผู้เล่นก็ดี แล้วก็ที่โอลิมปิกสเตเดียมอีโต้มองว่าน่าจะคว้าชัยได้ไม่ยากนะครับ ผมมองอาจจะชนะเกิน 1 ลูกด้วยซ้ำครับ คู่นี้เลือกต่อไปที่เจ้าบ้านหมาป่าโรม่า คู่ต่อไปในเวลาเดียวกันนะครับ โบโลญญาจากอิตาลีจะเปิดบ้านพบกับไฟรบวร์กตัวแทนจากเยอรมันนะครับ สำหรับเจ้าบ้านโบโลญญาตอนนี้ในศึกกันโชนั้นรั้งกลางตารางที่ 10 นะ แต่อย่างไรก็ตามเกมเหย้าพวกเขาชนะตลอดนะครับ ส่วนไฟรบวร์กครับผลงานในบุนเดสลีกากลางๆครับ 5 นัดมี 7 คะแนนทั้ง 2 ทีม ยังไม่เคยพบกันในศึกบอลยุโรปนะครับ มาดูผลงานของทางโบโลญญากันก่อนครับ ลงสนามในยูโรปาลีกนัดแรกไปแพ้แอสตันวิลล่าวูดวิดครับ 1-0 วันนั้นเป็นรอง .75 ก็เสียครึ่ง ส่วนลงสนามล่าสุด บุกไปเสมอเลกเช่นะครับ 2-2 ส่วนผลงานในบ้าน ยังมองว่าโอเคอยู่นะครับฤดูกาลนี้จาก 2 นัดมี 6 คะแนนเลยนะครับ มีเปิดบ้านชนะโคโมแล้วก็ในรังเหย้าล่าสุด ชนะเจนัว 2-1 ครับ ผ่านราคาทำเงินทั้ง 2 นัด สูง 1 ต่ำ 1 ครับ ในภาพรวมเกมเหย้า 10 นัด ชนะได้ถึง 6 นะครับ มาดูทางไฟรบวกกันบ้างครับ นัดแรกในศึกยูโรปาลีกนั้นเก็บ 3 แต้มมาได้ด้วยการเปิดบ้านชนะบาเซลจากสวิตเซอร์แลนด์ 2-1 ครับ แต่ในเกมลีกล่าสุดนั้นสะดุดเปิดบ้านเสมอกับฮอฟเฟนไฮม์ 1-1 เท่านั้นเอง ส่วนผลงานเกมเยือนของไฟรบวร์กดูดีมากๆครับ 7 นัดชนะถึง 6 ในฤดูกาลนี้มีไปแพ้โคโลนเละ 4-1 แล้วก็มีบุกถล่มเวเดอร์เบรเมน 3-0 นะครับ กิน 1 ตาย 1 ใน 2 นัดแรกเมื่อเล่นนอกบ้าน สำหรับราคาในวันนี้ทุกโต๊ะดูจะมั่นใจโบโลญญาทีเดียวครับ ราคาแรกเปิดสุด 0.25 นะครับ ราคา 2 ขยับขึ้นไปที่ครึ่งลูก 0.5 ครับ สูงต่ำเปิด 2.5 วันนี้เจ้าถิ่นของวินเซนโซอิตาเลียโนนั้นจะยังไม่มีแนวรุกอย่างชิโรอิมโบบิเล่นะครับ แต่พวกเขายังนำโดย ซาโดคราสโตร เจนส์ออสการ์แล้วก็ริคาโดออสโซลินีนะครับ ส่วนตัวแทนจากเยอรมันของเฮดโค้ชจูเลียนชูสเตอร์ ตัวหลักอยู่กันครบครับจูเนียร์อามาดู วินเซนโซกริโฟแล้วก็แชนนิคลัสเบสเต้นะครับสำหรับเกมในคู่นี้แน่นอนผลจากการแพ้ในเกมแรกวันนี้โบโลญญาต้องเน้นแล้วก็เกมเหย้าค่อนข้างแข็งแกร่งครับ แต่ตัวมองว่าอาจจะไม่ง่ายนะครับไฟรบวกในฤดูกาลนี้เล่นใช้ได้นะครับแล้วก็เกมเยือนฟอร์มไม่ได้ขี้เหร่เลยครับอีโต้มองว่าคู่นี้สูสีมากกว่าที่คิดไว้นะครับ เลยมองว่ามีโอกาสที่จะแบ่งแต้มกันไปครับราคานี้เลยขอสวนครับเลือกรองไปที่ไฟรบวก คู่ต่อไปจะลงเตะในเวลาตี 2ตรงครับ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับจะเปิดบ้านพบกับมิดทิลแลนด์ตัวแทนจากประเทศเดนมาร์ก สำหรับคู่นี้แน่นอนฟอเรสต์ได้เล่นที่ซิตี้กราวด์เป็นต่อครับ ราคาขยับขึ้นจาก 1 ลูกวิ่งไป 1.25 ครับ ราคานี้ ชนะเม็ดเดียวไม่พอสำหรับเจ้าบ้านฟอเรสต์ สูงต่ำเปิดไว้ 3 ลูกครับ สำหรับฟอเรสต์ตอนนี้รั้งอันดับ 17 ในตารางพรีเมียร์ลีกนะครับตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงโค้ชนะอย่างที่เราทราบการปลดนูโน่แล้วก็แต่งตั้งแอนช์พอสเตโกกลูมานำทัพปีที่แล้วก็พาสเปอร์คว้าแชมป์ถ้วยนี้แหละครับ ส่วนทีมเยือนมิดทิลแลนด์ตอนนี้รั้งรองจ่าฝูงในลีกเดนมาร์กครับทั้ง2ทีมจากสถิติยังไม่เคยพบกันนะครับสำหรับ Nottingham Forest เนี่ยตอนนี้ฟอร์มยังฝืดอยู่ดีครับไม่ชนะใครมา7เกมติด ส่วนผลงานในยูโรปาลีกนัดแรกนั้นถือว่าเก็บแต้มสำคัญได้ด้วยการบุกเสมอเรอัลเบติสที่สเปนนะครับ2-2 แต่ว่าเกมลีกล่าสุดคาบ้านต่อซันเดอร์แลนด์ซึ่งงั้นครับ0-1 ส่วนผลงานที่ซิตี้กราวด์ไม่ค่อยดีเลยนะครับ9นัดหลังนี่ชนะเกมเดียวฤดูกาลนี้เก็บ3แต้มแค่เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดครับหลังจากนั้นเล่นในบ้านแพ้ต่อเวสต์แฮม 0-3 แล้วก็คาบ้านต่อซันเดอร์แลนด์ในเกมล่าสุดนั่นเอง 0-1 ครับทำประตูในรังเหย้าไม่ได้มา2เกมแล้วแล้วก็เจ๊งเดิมพัน4จาก5นัดหลังนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่มักจะออกต่ำ ส่วนทางกับผลงานของทีมเยือนอย่างมิดทิลแลนด์ครับ10นัดหลังนั้นชนะถึง8แล้วก็ในยูโรปาลีกนั้นเก็บ3แต้มแรกมาได้ด้วยการเปิดบ้านชนะสตวมกราสของออสเตรียครับ2-0 แล้วก็ในเกมลีกล่าสุดก็เก็บ3แต้มอีกครับเปิดบ้านชนะแรนเดอร์ 2-1 ส่วนเกมนอกบ้านของมิดทิลแลนด์10นัด ชนะถึง6เสมอ2แล้วก็แพ้2นะครับ ในศึกยูโรปาลีกตั้งแต่รอบคัดเลือกนั้นพวกเขาไม่แพ้เลยนะครับบุกเสมอฮิเบอร์เนียนบุกชนะเฟรดริกสตัดแล้วก็ล่าสุดบุกชนะ QPS ส่วนลงสนามเกมเยือนล่าสุดคือการบุกถล่มอัลบอกในบอลถ้วยในประเทศ 3-0 ครับ เล่นนอกบ้าน 10 นัด ทำกำไรได้ถึง 6 อัตราทำเงินสูงถึงเกือบ 60% เลยนะครับแล้วก็ออกต่ำ สำหรับคู่นี้ ถึงแม้ฟอเรสต์จะดูดีเล่นในบ้านแล้วก็คุมโดยปอสเตกกลูเนี่ย แต่โต้มองว่าราคานี้ออกจะลุ้นเหนื่อยไปหน่อยนะครับถึงแม้วันนี้พวกเขาจะนำโดยอีกอร์เจซุสมอร์แกนกิฟส์ไว้คลัมฮัสโดดอยแต่วันนี้มาเจอกับมิดทิลแลนด์ที่ผลงานในภาพรวมไม่ได้ขี้เหร่นะครับแล้วก็วันนี้ เฮดโค้ชอย่างไมค์ทอลเบิร์กเนี่ยน่าจะมาเน้นแบ่งแต้มนะครับฟอเรสต์อาจจะเจอเกมที่อึดอัด ถ้าชนะมองว่าอาจจะไม่น่าจะเกิน1ลูกนะครับราคานี้เลยขอหนีไปรองมิดทิลแลนด์ คู่ต่อไปก็น่าสนใจทีเดียวครับเฟนูร์ดรอตเตอร์ดัมของเนเธอร์แลนด์ครับเปิดบ้านพบแอสตันวิลล่าจากอังกฤษนะครับ สำหรับเฟนูตอนนี้ การคุมทีมของโรบินฟานเพอร์ซี่เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาครับเพราะว่านำเป็นจ่าฝูงในลีกยังไม่แพ้ใครครับชนะ6เสมอ1ในลีกส่วนวิลล่าของอูไนเอเมรี่นั้นเพิ่งเก็บชัยชนะในเกมแรกในลีกนะครับ6นัดนี้ชนะนัดเดียวแล้วก็มีแค่6คะแนนเท่านั้นเองครับ แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้วิลล่าดูจะฝืดๆเนี่ยแต่โต๊ะก็ยังให้พวกเขาเป็นต่อเล็กๆในราคาเสมอตรงนี้ครับ บางโต๊ะนี่ก็ให้วิลล่าต่อด้วยนะ .25 นะครับสูงต่ำเปิด 2.5 ทั้ง2ทีมเคยเจอกันครั้งเดียวเมื่อประมาณ10กว่าปีที่แล้วนะครับเป็นวิลล่าชนะ 3-1 ในบอลอุ่นเครื่องในเกมยุโรปไม่ค่อยได้เจอกันเลยครับ ตอนนี้ผลงานของเฟนูร์ด10 นัดหลังชนะถึง 7 นะครับแต่นัดแรกในการลงสนามในศึกยูโรปาลีกไม่มีแต้มนะครับเปลี่ยนสปอร์ติ้งบราก้าของโปรตุเกสครับโดนยิงท้ายเกมแพ้กลับมาอย่างน่าเสียดาย 1-0 ครับก่อนที่จะมาเก็บ3แต้มในเกมลีกด้วยการบุกชนะโครนิงเก้น 1-0 ส่วนผลงานในบ้านของพวกเขาเข้าเบรกชนะมา 5 นัดติดนะครับ คือตกรอบมาจาก UCL รอบคัดเลือกนะครับแต่วันนั้นก็เปิดบ้านชนะเฟเนบาเช่ 2-1 ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในลีกชนะรวดเมื่อเล่นในรังเหย้าแล้วก็ยังไม่เสียประตูนะครับชนะเบรดาฮีนเรนวีแล้วก็ล่าสุดชนะฟอร์ทูน่าซิตาร์ด 2-0 ในรังเหย้า 5 นัดหลังผ่านราคาได้ถึง 3 แล้วก็ออกต่ำมา 3 เกมติดนะครับ ส่วนแอสตันวิลล่าครับไม่แพ้ใครมา 5 นัดรวด ในศึกยูโรปลีกนัดแรกก็เก็บ 3 แต้มได้ด้วยการเปิดบ้านเฉือนชนะโบโลญญา 1-0 ก่อนที่จะชนะต่อเนื่อง 2 เกมติดด้วยการเปิดบ้านชนะฟูลแลมในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา 3-1 ครับ ทำให้2นัดที่ผ่านมาผ่านราคาหมด ส่วนเกมเยือนของวิลล่าปรากฏไม่ดีเลยนะครับฤดูกาลนี้ไม่ชนะเลยนะ ไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดบุกเสมอเอเวอร์ตันเสมอเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ล่าสุดบุกเสมอซันเดอร์แลนด์ 1-1 เรียกได้ว่าเจ๊งยับนะครับใครตามวิลล่าเกมนอกบ้านเนี่ยเจ๊ง9จาก10นัดหลังเลยทีเดียว แล้วก็ออกต่ำมา5เกมติดครับ ก็สำหรับเกมในคู่นี้ราคาเนี่ยเหมือนจะให้วิลล่าดูดีกว่าเล็กน้อยแต่โตมองว่าถ้าเปิดเสมอเนี่ยกดเฟนูสเลยดีกว่าครับ ช่วงนี้ฟอร์มของเจ้าถิ่นดูดีทีเดียวครับ แนวรุกก็มีทั้งอายาเซอุเอดะ แคสเปอร์เทงสเตด เซมสไตล์กอนซาโลโบแกสที่ฟอร์มดีนะครับ ส่วนวิลล่าของอูไนเอเมรี่ถึงจะชนะใน2นัดที่ผ่านมา แต่โตมองว่ายังไว้วางใจในเรื่องของฟอร์มการเล่นไม่ได้โดยเฉพาะเกมนอกบ้านนะครับวันนี้ก็นำโดยโอลิเวอร์กินส์ฮาวิเอเลียตมอร์แกนโรเจอร์เหมือนเดิมนะครับ อีโต้มองว่าเอาไปเอามาในเฟนูที่แกร่งในบ้านเนี่ย มีโอกาสเบียดชนะได้ด้วยซ้ำหลังจากนัดแรกนั้นแพ้มานะครับราคานี้เลยมองว่าลงทุนไปที่เจ้าบ้านเฟนูสน่าลุ้นทำกำไรมากกว่าครับ คู่สุดท้ายในวันนี้นะครับ FC ปอร์โตของโปรตุเกสเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเรสตาเบลเกรดหรือเซอร์เวนาสเวดาจากเซอร์เบียนะครับ สำหรับปอร์โตตอนนี้ผลงานในลีกร้อนแรงสุดๆ ชนะรวด 100% 7 นัดมี 21 แต้มครับ ฟอร์มนั้นพอๆกับเซเวนาสเวดาเอาในลีกนะ เพราะว่าทีมเยือนก็ชนะรวดในลีกเหมือนกัน มี 24 แต้มเต็มนะครับ น่าจะสนุกทีเดียวคู่นี้ ส่วน Head to Head ครับคู่นี้ไม่เคยพบกันในเกมยุโรป ผลงานของปอร์โตตอนนี้ร้อนแรงเกินห้ามใจชนะมา 10 นัดรวด ล่าสุดบุกถล่มอาราก้า 4-0 ในเกมลีกครับ ส่วนในศึกยูโรปาลีกนัดแรกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เก็บ 3 แต้มด้วยการบุกชนะเรดบูลซาบวก 1-0 10 นัดที่ลงสนามทำกำไรให้นักลงทุนไปถึง 9 เรียกได้ว่าใครตามปอร์โตช่วงนี้ก็หวานเจี๊ยบที่สำคัญครับ พวกเขาไม่เสียประตูมา 5 นัดติดแล้วนะครับ ส่วนผลงานในรังเหย้าที่ดรากาวนั้นตอนนี้ชนะมา 5 เกมติดนะครับ ฤดูกาลนี้ลงสนามในลีก 3 นัดชนะ 100% และยังไม่เสียประตูเลย ผ่าน 2 ตาย 1 สูง 2 ต่ำ 1 ใน 3 เกมแรกครับ มาดูทางฝั่งเซเวนาเซเวดากันบ้างครับ 10 นัดหลังนี้แพ้นัดเดียว ชนะ 6 เสมอ 3 ล่าสุดลงสนามในเกมลีกเปิดบ้านเฉือนชนะกรานูเชวัก2-1 ครับ ส่วนในศึกยูโรปลีกนัดแรกนั้นเล่นในบ้าน เสมอกับเซลติก 1-1 ก็เลยมีแค่ 1 คะแนนเท่านั้นเองครับตอนนี้ ส่วนเกมนอกบ้านของเซเวนาเซเวดาไม่ธรรมดาไม่แพ้ใครมา 9 นัดรวดแล้วนะครับ พวกเขาเนี่ยตกมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือก ซึ่งเล่นนอกบ้านไม่ธรรมดาบุกชนะลินคอนเรดอิมส์บุกชนะเลสพอชนันและก็ล่าสุดบุกเสมอปาฟอส 1-1 ส่วนในเกมลีกล่าสุดก็บุกชนะปาร์ติซานเบลเกรด 2-1 ครับ กินแต้มต่อ 4 จาก 5 นัดหลัง แล้วก็ออกสูงค่อนข้างบ่อยสำหรับเกมนอกบ้านของทางเซอร์เวนาสเวดา แต่อย่างไรก็ตามราคาออกมาเนี่ยโอ้โห ให้ปอโต้ต่อถึง 1.5 เลยนะครับ มองว่าวันนี้ลุ้นเม็ด2กับปอโต้น่าจะดีกว่า สูงต่ำเปิด 3 ลูก คือแน่นอนครับ ฟอร์มของเซเวนาเซเวดาในภาพรวมนั้นดูดีมาก แต่พอมาเห็นฟอร์มของปอโต้แล้วก็ต้องยอมรับในราคาตรงนี้ว่า อีโต้มองว่าน่าผ่านเลยทีเดียวสำหรับ FC ปอโต้ครับเฮดโค้ชอย่างฟรานซิสโก ฟาริโอรีถึงแม้จะมาคุมในปีแรก แต่คุมทัพได้จริงๆครับโดยเฉพาะเกมรุกที่นำโดยซามูอาเคโฮวาบอตเตอร์ไซและก็เปเป้ วันนี้น่าจะบุกเข้าใส่เซเวนาเซดาที่นำโดยจำเก่าอย่างมาโกอานาโตวิชนั่นเองนะครับ อีโตขอไปลุ้นเม็ด2เม็ด3กับเจ้าถิ่นฟอร์มแรงอย่างปอโต้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาสรุปแนวทางของอีโต้ในวันนี้กันคู่แรกคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยอีโต้รองเจ้าบ้านดินาโมเคียฟที่สกอร์สูงครับ ที่เหลือก็เป็นศึกยูโรปาลีกมีต่อโรม่าสกอร์ต่ำครับ รองไฟรบวกสกอร์สูง รองมิดทิลแลนด์สกอร์ต่ำ อยู่เฟนูร์ดสกอร์ต่ำ เปิดให้ทายสกอร์คู่นี้ระหว่างเฟนูร์ดกับแอสตันวิลล่านะครับทายถูกรับเงินรางวัลได้เลย คู่สุดท้ายต่อปอโต้สกอร์สูงครับ เหมือนเดิมครับเพื่อนๆฟังแล้วในวันนี้จะตามจะสวนจัดไปได้เลยนะครับยังไงขอให้ท่านโชคดีรับทรัพย์กันทุกคนนะครับ วันนี้อีโต้และทีมงานขอลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีครับ